せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
สามีแซ่นี้ข้าขยาดแล้ว บทที่151ถามถึงตอนท้าย เสียงของเซินหยวนก็สั่นเครือ ด้วยกลัวชิงเหอจะบอกนางว่าเกิดเรื่องกับหลี่ซิวเหยาแล้ว เมื่อครู่ชิงเหอวิ่งเร็วรี่มาตลอดทาง ยามนี้จึงเหนื่อยหอบ หายใจไม่ทันทว่าเห็นเซินหยวนมีสีหน้าวิตกเป็นกังวล ชิงเหอก็ไม่มีเวลาให้สนใจเรื่องปรับลมหายใจอีก รีบตอบว่า ไม่เป็นไร นายท่านไม่เป็นอะไรเจ้าค่ะ เมื่อครู่มีบ่าวชายที่ส่งออกไปสืบข่าวคนหนึ่งวิ่งกลับมา บอกว่าฝ่าบาทสวรรคตแล้ว หนิงอ๋องก็ถูกประหารไป ยามนี้องค์ชายรองทรงได้ขึ้นครองราชย์เป็นฮ่องเต้พระองค์ใหม่แล้วกำลังจะประกาศต่อใต้หล้าเจ้าค่ะ นายท่านของพวกเรา นายท่านของพวกเราก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นจู้กั๋วฝ่ายขวาแล้วเช่นกันเซินหยวนรู้ว่าสำหรับขุนนางบูการได้รับการแต่งตั้งเป็นจู้กั๋วฝ่ายขวาก็คือรางวัลสูงที่สุดแล้วทว่าสำหรับเซินหยวนเรื่องเหล่านี้ล้วนไม่สำคัญ ที่สำคัญที่สุดคือหลี่ซิวเหยาปลอดภัยไร้ภยันอันตราย นั่นเป็นเรื่องที่ดีกว่าอะไรทั้งสิ้น บ่าวชายได้บอกหรือไม่ว่านายท่านจะกลับมาเมื่อไหร่เซินหยวนรีบถามชิงเหอส่ายหน้าไม่ได้บอกเจ้าค่ะ แต่เขาบอกว่าตอนนี้หนิงอ๋องถูกประหาร สถานการณ์ในวังเป็นที่แน่นอนแล้ว คิดว่าอีกไม่นาน นายท่านก็คงจะกลับมา เซินหยวนได้ยินแล้วก็วางใจลงได้ครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งก็ต้องเห็นหลี่ซิวเหยากลับมาอย่างปลอดภัยก่อน ถึงจะวางใจลงได้ไฉเวยกับชิงจู่ได้ยินเรื่องเหล่านี้แล้ว ต่างแสดงสีหน้ายินดีออกมา พวกนางเป็นบ่าวย่อมจะได้ดีและตกต่ำตามเจ้านาย หากเกิดเรื่องกับหลี่ซิวเหยาและเซินหยวน พวกนางย่อมไม่มีจุดจบที่ดีแน่ไฉเวยจึงพูดยิ้มยิ้มทันที ฮูหยิน นายท่านสบายดี ซ้ำยังได้รับการแต่งตั้งเป็นจู้กั๋วฝ่ายขวา ครานี้ท่านก็วางใจได้แล้วกระมังเจ้าคะเซินหยวนพยักหน้าทว่าสายตายังคงมองไปด้านนอกอยู่ตลอด คล้ายว่าอยากมองทะลุม่านฝนตรงหน้า ไปเห็นเงาร่างของหลี่ซิวเหยาก็มิปานไฉเวยเห็นดังนี้ก็รีบเตือนว่า หูหยิน ด้านนอกฝนตกหนัก ไอชื้นก็มาก ท่านเพิ่งจะออกไฟได้ไม่นาน ยืนอยู่ตรงนี้ตลอด หากได้รับไอชื้นเข้าไป จะไม่ดีต่อร่างกายท่าน บ่าวจะประคองท่านเข้าไปข้างใน ท่านรอในท่านกลับมาอยู่ในห้อง ก็ไม่ต่างกันนะเจ้าคะเซินหยวนคิดแล้วก็รู้สึกว่าไฉเวยพูดถูก จึงพยักหน้าไฉเวยผ่อนลมหายใจเบาๆ ยื่นมือไปประคองเซินหยวนเดินกลับเข้าห้อง ทั้งยังยิ้มพลางหันหน้าไปเรียกชิงเหอ เสื้อผ้าบนตัวเจ้าเปียกหมดแล้ว รีบกลับห้องไปเปลี่ยนตัวใหม่มา อย่าลืมดื่มชาร้อนๆสักถ้วยด้วย ระวังจะเป็นหวัด ชิงเหอตอบรับเสียงใส ถือร่มหันหลังเดินไปยังห้องของตนเอง พายุฝนกระหน่ำในฤดูร้อนมาเร็วไปเร็ว ไม่นานลมแรงกับเสียงฟ้าร้องก็ค่อยๆเบาลง เม็ดฝนก็ค่อยๆซา กระทั่งหยุดลงในที่สุด เมฆดำบนท้องฟ้าก็สลายไปอย่างช้าๆเช่นกัน มีแสงแดดส่องลอดช่องว่างระหว่างชั้นเมฆออกมา ส่องลงบนต้นไม้ดอกไม้ใบหญ้าภายในลานเรือน มองเห็นแต่ความเขียวชอุ่มสดใหม่ที่ผ่านการชะล้างไฉเวยประคองเซินหยวนมานั่งที่ระเบียงวน พลางกล่าวยิ้มยิ้ม หากมีใช่บนพื้นยังเปียกอยู่ ตรงชายคาระเบียงก็ยังมีน้ำหยดลงมา บ่าวก็ไม่อยากเชื่อเลยนะเจ้าคะ ว่าเมื่อครู่จะมีฝนตกหนักเพียงนั้น เห็นฟ้าปลอดโปร่งแล้ว แม่นมก็อุ้มคังเอ๋อเดินออกมาจากห้อง ตอนเช้านางเห็นฟ้ามืดครึ้มลง ระหว่างชั้นเมฆมีฟ้าแลบแปลบปลาบให้เห็นรางๆ เซินหยวนก็บอกให้แม่นมอุ้มคังเอ๋อจากในเรือนข้าง มาไว้ในห้องนางแล้ว ฝนตกฟ้าคะนองหนัก นางห่วงว่าคังเอ๋อจะกลัวทว่าเจ้าเด็กน้อยนี่ดูคล้ายจะไม่รู้จักความกลัวโดยสิ้นเชิง เมื่อครู่มีฟ้าร้องฟ้าผ่าดังปานนั้น ซ้ำยังดังไม่ขาดสาย แม้แต่บนพื้นก็ยังสั่นสะเทือนทว่าเจ้าเด็กน้อยกลับยังคงโบกแขนทั้งสองไปมา ด้วยความตื่นเต้นโดยตลอด พอใจจนหัวเราะออกมา เซินหยวนรับคังเอ๋อมาจากแม่นม อุ้มไว้ในอ้อมแขน ก้มหน้าหอมแก้มนุ่มของเขา จากนั้นก็พูดเสียงเบา พวกเรารอท่านพ่อเจ้ากลับมาตรงนี้ดีหรือไม่ คังเอ๋อยิ้มให้เซินหยวน ดวงตาหยีลง จวบจนพบค่ำหลี่ซิวเหยาถึงจะกลับเรือน หลังจัดการเรื่องในวังเรียบร้อย วางกำลังคนทั้งหมดไว้แล้ว และแน่ใจว่าจะไม่มีเหตุเปลี่ยนแปลงอื่นใดอีก หลี่ซิวเหยาก็ก้าวเท้าเดินออกนอกวังทันที เดินมาได้ครึ่งทาง ก็เห็นขันทีผู้หนึ่งไล่ตามหลังมาด้วยอาการหอบแหก บอกว่าเขาเป็นคนจากตำหนักหลี่ไทเฮา หลี่ไทเฮาต้องการเชิญท่านแม่ทัพไปคุยประเดี๋ยวนี้ หลี่ไทเฮาก็คือหลี่ซูเฟย องค์ชายรองขึ้นครองราชย์แล้ว นางมีฐานะเป็นพระมารดาบังเกิดเกล้าขององค์ชายรอง ย่อมจะได้เป็นไทเฮา แต่หลี่ซิวเหยากลับไม่หยุดฝีเท้า เพียงพูดอย่างรีบร้อนว่า ไปบอกนางว่ามีอะไรไว้ว่ากันพรุ่งนี้ พูดแล้วก็ไม่สนใจขันทีที่มีสีหน้าตระหนกตกใจ สาวเท้ายาวเดินออกนอกวังต่อ หลี่ซิวเหยารู้ว่าเซินหยวนจะต้องเป็นห่วงเขาแน่นอน เขาต้องกลับไปพบนางโดยเร็ว เพื่อทำให้นางวางใจ ควบม้าห่อตะบึงกลับมาถึงประตูจวน หลี่ซิวเหยาก็พลิกตัวลงจากหลังม้า แล้วเร่งฝีเท้าก้าวเข้าประตูใหญ่ ตรงดิ่งไปยังเรือนจิ้งหยวน ครั้นมาถึงประตูเรือนจิ้งหยวน เดินผ่านเรือนหน้าเข้ามาถึงเรือนด้านหลังแล้ว หลี่ซิวเหยาก็มองเห็นทันทีว่าเซินหยวนกำลังยืนอยู่ตรงระเบียง แม้จะเป็นช่วงร้อนจัดในฤดูร้อน แต่แสงอาทิตย์ยามพบค่ำกลับมิได้ร้อนแรงเท่าตอนกลางวัน เริ่มจะเปลี่ยนเป็นอ่อนละมุนขึ้นมา ส่วนเซินหยวนก็ยืนอยู่ท่ามกลางแสงอาทิตย์อ่อนละมุนนี้ ร่างคล้ายว่าเปล่งแสงได้ มองเห็นหลี่ซิวเหยา เซินหยวนก็มีสีหน้าตกตะลึงเป็นอย่างแรก คล้ายว่าไม่อยากเชื่อก็มิปาน เมื่อนางได้สติกลับมา ก็วิ่งปรี่มาหาเขาทันที หลี่ซิวเหยาเองก็เร่งฝีเท้าเดินหน้า กางแขนตนเองออก กอดเซินหยวนที่วิ่งเข้ามาในอ้อมอกของตนอย่างมั่นคง เซินหยวนก็กอดเขาไว้แน่นเช่นกัน พิงศีรษะในอ้อมอกเขา พลางสะอึกสะอื้น ก่อนจะรีบเงยหน้ามองเขา แล้วถามอย่างเร่งร้อน ท่านได้รับบาดเจ็บหรือไม่ ตอนที่หลี่ซิวเหยาออกไปเมื่อคืน ชุดที่สวมบนร่างเป็นชุดตัวยาวคอกลมสีน้ำเงินเข้ม แต่ยามนี้บนตัวเขากลับสวมเกราะสีนิล อีกทั้งตรงเอวเขายังพกกระบี่ยาวไว้เล่มหนึ่ง หากดูดีๆ จะเห็นได้ว่าบนฝักกระบี่สีน้ำตาลเข้ม มีคราบเลือดแห้งกรังเป็นด่างดวง สามารถจินตนาการได้ว่าเมื่อคืนเกิดเรื่องอะไรขึ้น ไม่ หลี่ซิวเหยากุมมือเซินหยวนไว้ ก้มหน้ามองนางกล่าวยิ้มยิ้มว่า ข้าสบายดี ไม่ได้เป็นอะไรทั้งนั้น อีกทั้งต่อไป พวกเราก็ล้วนจะสบายดี หลี่ซิวเหยารู้มาตลอดว่าตนเองอยู่ในสถานการณ์ที่อันตราย ราวกับขึ้นหลังเสือ มาถึงขั้นนี้แล้ว ต่อให้อยากจะถอนตัวก็ยาก มีเพียงต้องบุกตะลุยไปข้างหน้า เพียงแต่เขาห่วงอยู่ตลอดว่าจะทำให้เซินหยวนรวมถึงลูกต้องมาเดือดร้อน ดังนั้นจึงไม่เคยกล้าผ่อนคลาย แต่ตอนนี้ดีแล้ว เรื่องยากลำบากทั้งหมดได้ถูกจัดการลงเสียทีฮ่องเต้เฝ้าระวังหลี่ซิวเหยาจริงๆ และก็รู้ดีว่าเมื่อคืนเขาจะต้องเข้าวังแน่นอน ด้วยเหตุนี้จึงวางคนดักซุ่มอยู่ในวังล่วงหน้า ด้วยต้องการจะฆ่าเขาในที่นั้นทันที ยังดีที่หลี่ซิวเหยาเตรียมการไว้พร้อมนานแล้ว ในที่สุดก็ฝ่าวงล้อมออกมานำทหารบุกเข้าตำหนักบรรทมของฮ่องเต้ได้ เรื่องทั้งหมดหลังจากนั้นก็ง่ายขึ้นมากแล้วฮ่องเต้ทั้งตกพระทัยทั้งทรงพระพิโรธถึงกับสวรรคตในทันที ขุนนางใหญ่ที่ฮ่องเต้เรียกให้เข้าเฝ้าเป็นการลับไม่กี่คนนั้นล้วนเป็นขุนนางบุญปกติทำตัวสูงส่งบริสุทธิ์ดูถูกขุนนางบูรังเกียจว่าพวกเขาหยาบช้าไม่รู้หนังสือหากแต่ยามมองเห็นกระบี่ในมือหลี่ซิวเหยากับองครักษ์ที่ด้านหลังเขามีเลือดสดๆสีแดงฉานหยดลงมาก็ตกใจจนขาสั่นพับๆหน้าเปลี่ยนสีไปแล้วหลี่ซิวเหยาพูดอะไรพวกเขาไหนเลยจะไม่กล้าฟังมีขุนนางใหญ่คนหนึ่งกลับหยิ่งในศักดิ์ศรียิ่งบริพาทหลี่ซิวเหยาตรงนั้นว่าเป็นโจรกบฏหลี่ซิวเหยามองเขาปราดหนึ่งโดยไม่ได้พูดอะไรเพียงสั่งให้คนลากออกไปไว้ค่อยจัดการจากนั้นหลี่ซิวเหยาก็นำทหารไปเชิญองค์ชายรองยังฝ่ายในองค์ชายรองยังเล็กมากมองเห็นทหารในชุดเกราะเหล่านี้ถือดาบถือกระบี่เดินเข้ามาก็ตกใจจนร้องไห้จ้าขึ้นมาตรงนั้นทันทีไม่ว่าหลี่ซูเฟยจะปลอบอย่างไรก็ไม่เป็นผลสุดท้ายต้องเป็นหลี่ซูเฟยอุ้มเขาไปยังท้องพระโรงด้านหน้าด้วยตนเองเวลานั้นฟ้าเริ่มจะสว่างแล้วขุนนางใหญ่พากันมาประชุมเช้าแต่พอเปิดประตูท้องพระโรงก็มองเห็นองค์ชายรองนั่งอยู่บนพระราชบัลลังก์หลี่ซิวเหยาในชุดเกราะสีนิลยืนถือกระบี่อยู่ข้างๆขณะที่ขุนนางใหญ่มองหน้ากันเลิกลักไม่รู้ว่านี่มันเกิดเรื่องใดขึ้นนั่นเองก็มีขันทีคนหนึ่งถือพระราชโองการสีเหลืองสดเดินมากางออกอย่างช้าๆประกาศคำสั่งเสียของฮ่องเต้ขุนนางทั้งหลายถึงได้รู้เรื่องที่ฮ่องเต้สวรรคตตั้งแต่เมื่อคืนและได้สั่งเสียให้องค์ชายรองขึ้นครองราชย์เป็นฮ่องเต้พระองค์ใหม่องค์ชายรองเดิมทีก็เป็นพระราชโอรสเพียงองค์เดียวของฮ่องเต้ ฮ่องเต้สวรรคต เขาขึ้นครองราชย์ต่อ ก็เป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลมิมีใดเกิน ยิ่งกว่านั้นหลี่ซิวเหยายังสวมชุดเกราะ ถือกระบี่ยาวดูเยียบเย็น ยืนอยู่กลางท้องพระโรงด้วยสายตาเย็นยะเยือก ที่ด้านนอกก็ยังมีทัพเกราะทมิฬเฝ้าอยู่อีกหลายชั้น ขุนนางใหญ่ทั้งหลายต่างคุกเข่าลงโขกศีรษะ9 ครั้งทำความเคารพองค์ชายรองทันที ต่อจากนั้นก็มีพระราชโองการจากฮ่องเต้พระองค์ใหม่ลงมาว่า แต่งตั้งซ่งฮองเฮาและหลี่ซูเฟยในฮ่องเต้พระองค์ก่อนเป็นไทเฮา หลี่ซิวเหยาถวายการอารักขา มีความดีความชอบ แต่งตั้งเป็นจู้กัวฝ่ายขวา ยามนี้ทุกอย่างถึงเป็นอันแน่นอนในที่สุดทว่าเรื่องน่าหวาดเสียวเหล่านี้ หลี่ซิวเหยาไม่มีทางบอกเซินหยวน นางแค่อยู่ภายใต้ปีกของเขา แล้วทำเรื่องที่ตนเองชอบอย่างมีความสุขไปทุกวันก็พอ ไม่มีอะไรแล้ว หลี่ซิวเหยาก้มหน้าจูบเรือนผมงามเหนือกระหม่อมเซินหยวน พลางกล่าวเสียงเบา ทุกอย่างได้ผ่านไปแล้ว ต่อไปพวกเราจะมีชีวิตที่ดี เซินหยวนน้ำตาไหล พยักหน้าไม่หยุดในอ้อมแขนของหลี่ซิวเหยา ซ่งป๋อเจียนกำลังตำหนิซ่งอวิ๋นชิง ฝ่าบาททรงมอบอำนาจสั่งการกองกำลังอารักขาเมืองหลวง 26 กองให้ข้า ก็ด้วยมีรับสั่งให้สังหารหลี่ซิวเหยาในเวลาสำคัญ เพราะเจ้าเป็นบุตรชายของข้า ข้าถึงได้เชื่อใจเจ้า ยอมมอบป้ายคำสั่งเคลื่อนพลให้เจ้า แต่โอกาสดีอย่างเมื่อคืน ฉะไหนเจ้าไม่สังหารหลี่ซิวเหยา แต่กลับปล่อยให้เขาเข้าไปถึงตำหนักบรรทมของฝ่าบาทแทน หากเจ้าสังหารเขาตรงนั้น แล้วสังหารหลี่ซูเฟยต่อ ถึงองค์ชายรองจะทรงขึ้นครองราชย์แต่อาหญิงของเจ้ามีฐานะเป็นไทเฮา ได้ดูแลแผ่นดินร่วมกับสกุลซ่งของพวกเรา พวกเราก็สามารถพลิกสถานการณ์ได้แล้ว จะตกอยู่ในสภาพไม่มีทางสู้เยี่ยงนี้ได้อย่างไร ซ่งอินชิงก้มหน้า ไม่ได้พูดอะไร ซ่งป๋อเจียเลือดขึ้นหน้า ด่าทออีกว่า ไม่กี่วันก่อน ข้าบอกว่าจะสนับสนุนหนิงอ๋อง อันที่จริงคือต้องการร่วมมือกับเขากำจัดหลี่ซิวเหยาทิ้งก่อน ขอเพียงหลี่ซิวเหยาตายไป อย่างไรสถานการณ์ก็ดีต่อพวกเรา วันหน้าค่อยรอโอกาสลงมือสังหารหนิงอ๋อง จากนั้นค่อยสนับสนุนองค์ชายรองขึ้นครองพระราชบัลลังก์ ไม่มีหลี่ซิวเหยาอยู่เบื้องหลัง เด็กน้อยอย่างองค์ชายรอง มีหรือจะไม่ทรงทำตามคำของพวกเรา แต่ตอนนั้นเจ้าคัดค้าน ข้าคิดดูก็เห็นว่าที่เจ้าพูดค่อนข้างมีเหตุผล จึงไม่ได้ไปสนับสนุนหนิงอ๋อง แต่เมื่อคืนเจ้าถึงกับฟังคำสั่งของหลี่ซิวเหยา ร่วมมือกับเขาสังหารหนิงอ๋อง นี่เจ้ามิใช่มอบชีวิตของทุกคนในสกุลซ่งเราไปอยู่ในมือของหลี่ซิวเหยาหรือไร มอบชีวิตของทุกคนในสกุลซ่งไปอยู่ในมือหลี่ซิวเหยา อย่างไรก็ดีกว่าอยู่ในมือของหนิงอ๋อง
ซ่งอินชิงเงยหน้าขึ้น เหยียดมุมปากเหยาะหยันตนเอง
มิหนำซ้ำท่านพ่อ ท่านนึกจริงๆหรือว่าเมื่อคืนลูกเต็มใจร่วมมือกับเขาสังหารหนิงอ๋อง ท่านนึกจริงๆหรือว่าลูกจะสามารถสังหารหลี่ซิวเหยาได้
เมื่อวานซ่งอินชิงไปหาหลี่ซิวเหยาเพื่อบอกว่าต้องการสวามิภักดิ์อันที่จริงก็ไม่ได้จะจริงใจสักเท่าไหร่เนื่องจากเป็นเพียงแผนการชั่วคราวเขาเตรียมพร้อมไว้สองทางด้านหนึ่งบอกสวามิภักดิ์ต่อหลี่ซิวเหยาเพื่อจะเหลือทางถอยให้สกุลซ่งแต่อีกด้านหนึ่งหากสังหารหลี่ซิวเหยาได้ย่อมจะเป็นผลดีต่อสกุลซ่งของพวกเขามากกว่าดังที่บิดาพูดสังหารหลี่ซิวเหยาและหลี่ซูเฟยควบคุมองค์ชายรองไว้ในมือซ่งฮองเฮาและพวกเขาอย่างแน่นหนาวันหน้าอำนาจของสกุลซ่งของพวกเขาไม่เพียงจะไม่ลดลงมีแต่จะยิ่งเพิ่มพูนหากแต่ ซ่งอินชิงหลับตาลงเขานึกถึงภาพเมื่อคืนที่หลี่ซิวเหยาถือกระบี่ยาวเข้าออกท่ามกลางทัพกบฏของหนิงอ๋องหลี่ซิวเหยาดูราวกับเป็นหมาป่าเดียวดายในราตรีที่มีแสงจันทร์ไปทางใดทางนั้นก็ราบเป็นหน้ากลองแววตามีแต่ประกายเย็นเยียบน่าสะพรึงกลัวกระบี่คมดึงออกจากฝักคล้ายว่าบนโลกนี้ไม่มีสิ่งใดสามารถต้านทานเขาได้โดยสิ้นเชิงทันใดนั้นหลี่ซิวเหยาก็หันหน้ากลับมามองซ่งอินชิงที่ยืนนิ่งอยู่กับที่ด้วยสายตาเย็นยะเยือกเสี้ยวเวลานั้นซ่งอินชิงได้ตระหนักว่าถ้าเขายังไม่เคลื่อนไหวอีกเกรงว่าต่อจากนั้นหลี่ซิวเหยาก็จะไม่ปล่อยเขาไปเช่นกันด้วยเหตุนี้ซ่งอินชิงถึงได้ออกคำสั่งให้กองกำลังอารักขาเมืองหลวงไปร่วมในศึกล้อมปราบหนิงอ๋องจนกระทั่งหนิงอ๋องถูกประหารแล้วซ่งอินชิงหันหน้าไปก็เห็นหลี่ซิวเหยานั่งอยู่บนหลังม้าในมือน้าวธนูปลายลูกธนูสามารถกล่าวได้ว่าเล็งไปที่หนิงอ๋องแต่ขอเพียงหลี่ซิวเหยาขยับมือเพียงนิดเดียวก็สามารถเล็งมาที่เขาได้เช่นกันใครจะไปรู้ว่าเป้าหมายในยามนั้นของหลี่ซิวเหยาเป็นหนิงอ๋องหรือว่าเขากันแน่ซ่งอินชิงเหงื่อแตกพลั่กในทันทีเขาพลันสำนึกได้ว่าอันที่จริงต่อให้ไม่มีกองกำลังอารักขาเมืองหลวงเข้าช่วยหลี่ซิวเหยาก็สามารถสังหารหนิงอ๋องได้อย่างง่ายดายโดยไม่เปลืองแรงและที่ตอนนี้หลี่ซิวเหยาทำเช่นนี้ก็เพราะในใจระแวงเขาอยากรอดูว่าเขาจะทำเช่นไรกันแน่หลี่ซิวเหยากำลังหยั่งเชิงเขาเมื่อครู่ขอแค่เขามีแนวโน้มว่าจะร่วมมือกับหนิงอ๋องกระโจนเข้าใส่หลี่ซิวเหยา เกรงว่ายามนี้เขาคงถูกลูกธนูในมืออีกฝ่ายยิงทะลุร่างไปแล้ว หลังคิดเรื่องนี้ซ่งอวิ๋นชิงก็รู้สึกว่าชุดตัวในของตนเองถูกเหงื่อทำให้เปียกชุ่มไปหมดแล้ว ยามที่หลี่ซิวเหยารู้ว่าเขามองและหนิงอ่องได้ตายลงแล้ว อีกฝ่ายก็เก็บธนูลง กระตุกสายบังเหียนในมือ หันหัวม้าพาทัพกระทมินห่อตะบึงไปทางวังหลวงซ่งอวิ๋นชิงเข้าใจดีว่านี่คือคำเตือนที่หลี่ซิวเหยาให้เขา เขาจึงไม่กล้ากระทำการไม่ยั้งคิดใดๆ เก็บความคิดที่อยากจะฉวยโอกาสสังหารหลี่ซิวเหยาที่ตนเองมีก่อนหน้านี้ลงทันที นำกองกำลังอารักขาเมืองหลวงตามหลังหลี่ซิวเหยาไปอย่างซื่อตรง ปฏิบัติตามคำที่เขาให้ไว้ ยามขอสวามิภักดิ์ต่ออีกฝ่าย ครั้นได้สติกลับมาจากภาพชวนอกสั่นขวัญผวาเมื่อคืนซ่งอวิ๋นชิงก็ลืมตาขึ้น ในดวงตามีรอยยิ้มเหยาะตนเอง
ท่านพ่อ พวกเราหยุดยั้งหลี่ซิวเหยาไม่ได้ ตอนนี้องค์ชายรองขึ้นครองราชย์เป็นฮ่องเต้พระองค์ใหม่แล้ว หลี่ซิวเหยาช่วยบริหารบ้านเมือง ขอเพียงพวกเราไม่มีความคิดอื่นใดอีก ใช้ชีวิตอย่างเรียบร้อยซื่อตรง ลูกคิดว่าด้วยนิสัยของหลี่ซิวเหยา น่าจะไม่ทำให้พวกเราลำบากเกินไป รออีกสัก2-3 ปี พวกเราค่อยๆถอนตัวออกจากราชสำนัก อย่างน้อยก็ยังสามารถกลับบ้านเกิด คนทั้งตระกูลมีชีวิตมั่นคงปลอดภัย อาหญิงทรงเป็นไทเฮา เบื้องหน้าหลี่ซิวเหยายังคงต้องไว้หน้าสกุลซ่งของพวกเรา บรรดาศักดิ์ยงช้างโหของตระกูลเรา น่าจะยังคงอยู่
แต่ซ่งอวิ๋นชิงพูดยังไม่ทันจบ ก็ถูกซ่งป๋อเจียนบริภาษเสียงกร้าว
สายตาเจ้ามองการสั้นเพียงนี้เชียวหรือ มีบรรดาศักดิ์ยงช้างโห แต่ไม่มีอำนาจที่แท้จริง จะไปมีประโยชน์อันใด มิหนำซ้ำวันหน้าก็มิใช่หลี่ซิวเหยากุมอำนาจบริหารบ้านเมืองหรือไร ทหารที่หยาบช้าป่าเถื่อน และไม่รู้หนังสืออย่างเขาจะเข้าใจหรือ ไม่รู้ว่าต่อไปบ้านเมืองนี้จะถูกเขาทำจนมีสภาพเช่นไร ไหนเลยจะยังมีที่ให้เหล่าบัณฑิตอยู่อีก
ซ่งอวิ๋นชิงหัวเราะไม่ได้ร้องไห้ไม่ออกเลยทีเดียว
ท่านพ่อ เหตุใดท่านต้องดูถูกขุนนางบูเพียงนี้ คิดดูว่ากระทั่งปฐมกษัตริย์ของราชวงศ์เราก็ทรงเคยเป็นขุนนางบูทรงชิงแผ่นดินมาจากราชวงศ์ก่อน สาเหตุที่ราชวงศ์นี้ให้ความสำคัญกับบุญมากกว่าบูก็เป็นเพราะปฐมกษัตริย์ทรงกลัวว่าผู้อื่นจะทำเหมือนพระองค์เอง ดังนั้นจึงทรงเจตนาลดอำนาจขุนนางบูลง เมื่อเป็นเช่นนี้ นานวันเข้าคนก็เปลี่ยนมาให้ความสำคัญกับบุญมากกว่าบูเช่นในตอนนี้
กระนั้นขุนนางบูก็ยังคงรักษาการชายแดน ขจัดภัยภายใน เสียสละเลือดเนื้อ ใช้ชีวิตรับรองความปลอดภัย และความสงบสุขของพวกเรา พวกเขาทำเพียงนี้แล้ว ท่านยังจะดูถูกพวกเขาอีก ส่วนหลี่ซิวเหยาผู้นั้น ท่านคิดจริงๆหรือว่าเขาเป็นแค่ทหารที่หยาบช้าป่าเถื่อน และไม่รู้หนังสือ
รู้เขารู้เรา รบ100 ครั้งชนะ100 ครั้งซ่งอวิ๋นชิงได้ส่งคนไปสืบเรื่องหลี่ซิวเหยามาสักพักหนึ่งแล้ว ก่อนจะค้นพบว่า อันที่จริง หลี่ซิวเหยาเคยได้ศึกษาเล่าเรียนมาก่อน ซ้ำยังมีสติปัญญาปราดเปรื่อง ได้รับคำชมมากมายจากอาจารย์ แต่ต่อมาไม่รู้ไฉนถึงได้ทิ้งพู่กันไปเข้าร่วมกับกองทัพเสียอย่างนั้น ยังได้ยินมาว่า ถึงแม้หลี่ซิวเหยาจะอยู่ในค่ายทหาร แต่ขอเพียงมีเวลาว่างก็จะอ่านหนังสือ เมื่อคืนมีขุนนางบุญคนหนึ่งบริพาทเขายกใหญ่ เขาก็มิได้สังหารคนผู้นั้นซ่งป๋อเจียนถูกซ่งอินชิงเถียงจนพูดไม่ออก ซ่งอินชิงจึงกล่าวต่อไปอีกว่า
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ